ก็บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่ผมลงคลิปอุ๊ย ไม่หนังยางดีอันนี้ก็เป็นหนังยางแบบว่ารุ่น modify นะครับ <laughs> เอาไปไม่ใช่มันก่อน ก็ต้องบอกเลยนะคะตั้งแต่ที่ผมลงคลิปที่มีคนทักมาแล้วก็มากวนมาป่วนผมเนี่ยคลิปนั้นนะครับลงไปปุ๊บน้องๆ FC คือแบบเด้งจัด มาคุยกับผมเยอะมากแล้วก็ไม่ทำตัว Sports Base Sports Base แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าทักมาคุยกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าเกิดมีเวลาว่างผมก็จะตอบ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมจะทำการนะครับ ไปซื้อไก่ตันกล่องสุ่ม 10 บาทไว้ทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนดูหลายคนเนี่ย request กันเข้ามาว่า อยากได้ไก่ตัน 10 บาทครับพี่ เอาเข้ามาหน่อยครับพอดีผมไม่มีงบผมงบน้อยมากๆเลยครับพี่เมื่อไหร่พี่จะเอาเข้ามานะครับผม ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมในราคางบ 10 บาท แต่จะมีเกลือเตะว่า บอกเลยว่าโอกาสเกลือน้อยมากนะทุกคนก็คือ 50 50 เลยเว้ยเป็นกล่องที่แบบไม่เค็มแน่นอนอ่ะบอกเลยเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูในคลิปนี้ด้วย แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมาลงใหม่เรื่อยๆนะครับแต่จะลงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าและสำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดใครดูจบนะครับผมอยากจะบอกว่าเราจะมีทำการสุ่มแจกโค้ดคูปองในเว็บด้วยนะครับผมมูลค่า 5 คูปองนะครับผมเท่ากับ 5 บาทฟรีๆเลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ไปรับชมคลิปนี้ให้จบกันเลย Let's go เคยเป็นกันไหม อยากจะซื้อ game pass แต่ละที แต่ก็ต้องกลัวโดนโกง ราคาเนี่ยก็ถูกไปจนน่ากลัว แต่บอกเลยว่าถ้าคุณรู้จักกับสิ่งสิ่งนี้ ความกลัวทั้งหมดจะหายไป นี่ทุกคนผมแบบไม่อยากจะบอกหรอกนะว่าวันนี้เนี่ย ผมจะมาขายของก่อนเปิดคลิปร้านบับเบิ้ลช็อปบริการต่างๆใน Roblox ครบจบ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม game pass map ต่างๆ มีให้เลือกโคตรเยอะโคตรเยอะ และบริการจำหน่ายไก่ตันแบบ Blox Fruits ไก่ตันมีตั้งแต่งบน้อยไปจนถึงงบมากไก่ตันเทพอะไรแบบนี้ก็มี และนี่ยังไม่หมดนะเว้ยทุกคนยังมีบริการจำหน่าย gift card เอาไว้เติม Robux อะไรกี้อีก 65 บาทได้ 100 โล ถ้าเกิดสนใจเนี่ย ก็อย่าลืมมาจัดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย รับรองเติมแล้วไม่มีผิดหวัง รู้สึกว่าตอนก่อนเนี่ยยอดวิวของเราค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ยอดวิวของเราเหลือจาก 5,000 เหลือ 4,000 เหลือ 2,000 และเหลือ 2,000 เป๊ะนะคะโอ้ยยอดวิวเราตกขนาดนี้เลยเหรอ ยังไงคุณผู้ชมฝากแชร์ต่อหน่อยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นที่อัลกอริทึมของ YouTube นะ มาได้ทำการปิดการมองเห็นช่องของผม ไอ้โตม YouTube ไอ้ บังอาจมาปิดการมองเห็นฉันหาชืบชืบชืบตอนนี้เราก็มาโผล่กันหน้าเว็บไซต์ร้าน Happy Store แล้วนะครับทุกคน เย้ บริการจำหน่ายไก่ตันตอนนี้เริ่มต้นไม่ใช่ 20 บาท แต่เริ่มต้นแค่ 10 บาทแล้วนะครับ โอเค โดยอันดับแรกเลยเรามาที่เว็บไซต์ก็อย่าลืมทำการกดสมัครสมาชิก แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยด้วยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับทุกคนให้ไปที่การเติมเงินนะ โดยวิธีการเติมเงินก็ง่ายมากๆเลยเว้ย โดยเราจะสามารถเติมเงินได้ 2 ระบบนะครับทุกคนก็จะเป็นระบบ True Money Wallet ซองอั่งเปา ก็คือสร้างซองใส่คนรับซอง 1 คนเท่านั้น แล้วก็คัดลอกลิงก์มาแปะตรงนี้ได้เลยนะคะผมแล้วกดเติมเงินเนาะหรือจะเป็นระบบธนาคารเช็คสลิปซึ่งก็ โอนบัญชีนี้เลยนะคะได้ทุกธนาคารยกเว้นกรุงไทยเพราะว่ามันจะไม่มี QR code เพราะเป็นบัญชีเดียวกัน แต่ถ้าเผลอโอนมาแล้วสามารถทักเพจมา แล้วแจ้งชื่อในเว็บให้ add point ได้นะครับ กดแนบสลิปตรงนี้ได้เลย โอเค พอเราเติมเงินเข้าเว็บแล้วเราก็จะเลือกช้อปปิ้งซื้อไก่ตันได้เลยนะครับ เว็บไซต์ใช้งานง่ายนะ ซื้อ ID แล้วได้เลยไม่ต้องรอ เข้ารหัสไม่ได้มีประกันให้ 1 วันซื้อแล้วควรเปลี่ยนรหัสผ่านทันที ก่อนซื้อควรอัดคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสห้ามตัดต่อนะครับพอเรามารู้จักกับกฎต่างๆ แล้วเนี่ยก็แสนจะเยอะนู่นนั่นนี่แต่เพื่อความเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อสิทธิ์ของลูกค้านะครับรักษาสิทธิ์ของตัวเองก็ควรที่จะทำตามด้วยนะคะเพราะส่วนใหญ่แบบไม่ค่อยจะทำตามกันสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่ว่าก็อาจจะด้วยความยุ่งยากหรืออะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเนี่ยมันก็จะดีต่อตัวลูกค้าหรือตัวคุณผู้ชมที่มาใช้บริการเองนะครับผมก็จะได้ช่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทำตามนะครับโอเค หลังจากนั้นไปตรงไหนต่อ นี่ผมขอขายของนิดนึงนะครับผมมี gift card กับไก่ดองเพชร Anime Adventure ขายด้วยนะจ๊ะ 150 บาท ไก่ดองเพชร 50,000 เพชรเลยทีเดียวเชียว เหลือ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วใกล้หมดแล้วนะ ต่อไปผมจะพาไปดูสินค้าในร้านว่ามีอันไหนเด็ดๆดวงๆน่าสนใจบ้าง เพราะว่าแต่ละอย่างนี้บอกเลยว่าราคาถูกแบบมากๆอ่ะถูกจริง เดี๋ยวเราจะไปสนใจกันที่ตรงไก่ตันกดไปที่ไก่ตัน all map เลย มันก็จะเห็นไก่ตันทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับไปดูกันว่าไก่ตันไหนน่าสนใจแบบ speed let's go แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากดูก็สามารถข้ามไปได้นะครับ ไก่ตันโมจิตื่นสายประหยัดงบ 50 บาท ไก่ตันการันตี 6 หมัดลดราคา 39 บาท ไก่ตันดาบคู่ 50 บาท ไก่ตันโอเด้ง 6 หมัดกระจก 60 บาท ไก่ตันสุ่มหมัด 25 บาท ไก่ตันสุ่มเผ่า V4 tier 1การันตีดาบคู่ 6 หมัด 150 บาท ไก่ตันสุ่มเผ่า V4 tier 10 ดาบคู่ 250 บาท ไก่ตันโมจิตื่นดาบคู่ 6 หมัดกระจก 90 บาท และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นไก่ตันคร่าวๆจากร้าน Happy Store ที่น่าสนใจนะ บอกเลยว่าร้านนี้เขาราคาถูกจริงครับทุกคน ส่วนใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมซื้อแล้วผมจะได้จริงไหมผมจะเสียตังค์ฟรีหรือเปล่าผมบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนแล้วก็ตรงปกไม่จกตานะครับผม และโดยตอนนี้ผมก็เตรียม point มาอยู่ 1,000 point แต่ผมอาจจะไม่ได้ซื้อหมดนะครับ จะซื้อทั้งหมด 10 กล่องแล้วมาดูกันว่า 10 กล่องจะได้กี่กล่องนะครับ ไก่ตันงบน้อย 10 บาท 10 กล่องมาเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการกดซื้อเลยเดี๋ยวปรับเป็น 10 เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 บาททุกคนมาดูกัน 100 ได้กี่รหัสกดใช่แล้วครับผมป้าบโอ้โหเกลือแม่งโอกาสได้โคตรเยอะโห เดี๋ยวนะ ID กี่อันเนี่ยตรงข้อมูลสินค้านะครับ และตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อรหัสนะครับ แล้วก็ตัวถามว่าพี่ครับผมจะดูรหัสตรงไหน ตรงนี้มันดูเป็น ID pass อันนี้เป็น ID pass ไปหมดเลย ก็คือดูตรงข้อมูลสินค้านี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ID กับ password อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเกลือจ้า เกลือจ้า เดี๋ยวนะ ต้องเอาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่2นะครับนี่นะ2นับขึ้นมาเนี่ยที่ผมเป็นขอบสีฟ้าทั้งหมดนี้นะครับเรามีเกลือกี่อันเรามานับกันนะครับ เกลือ 1 เกลือ 2 เกลือ 3 เกลือ 4 เกลือ 5 เกลือ 5 ได้รหัส 5 นะครับ เท่ากับว่า 100 บาทเราได้ ID ทั้งหมด 5 ID นะทุกคนโอ้โห ยากเยอะเฮ้ยบ้าไปแล้ว ก็งั้นเดี๋ยวเราจะทำการคัดลอก ID Password แล้วลองไปรีวิวของในตัวทั้งหมด 5 ID กันเลยแบบรวดเร็วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมแจกหมดเลยทั้ง 5 รหัสนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการเข้ารหัสผมอาจจะสอนบ่อยหน่อยนะครับ เพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าวิธีการเข้ารหัสนั้นทำยังไง เพราะว่ามันจะมีเรื่องของจุดตรงขั้นรหัสก็ยังดูไม่เป็นอะไรงี้ คือมันมีลูกค้าที่เขาไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจนะ บางทีก็จะเป็นเว้นวรรคชื่อกับรหัส หรือจะเป็นจุดไข่ปลา2อันขั้นนะครับ ให้ทำการลบให้ทำการคัดลอกรหัสผ่านมาออกก่อน แล้วก็ลบจุดไข่ปลาออก แล้วก็ทำการคัดลอกรหัสผ่านมาใส่ด้านล่างได้เลยนะครับผมพอเราเข้าแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมีขึ้นให้เราพิสูจน์ยืนยันตัวตน ซึ่งไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นระบบความปลอดภัยของทางเกม Roblox เขาเรากดไปเลยแล้วก็บวกเลขให้ถูก ถ้าคิดว่าบวกเลขไม่ถูกมันงงเกินไปกดฟังเสียงแทนแล้วกดเล่นนะครับ
8 1 0 8 6 4.
เราก็ใส่ตัวเลขตามที่เขาพูดแล้วกดตกลงไปได้เลยนะครับจากนั้นเราก็เข้ารหัสมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยตื้อดึงตอนนี้ผมเข้ารหัสมาแล้วนะครับทุกคนไก่ตัน10 บาทนะครับเข้ามาก็อันดับแรกเลยคือเป็นเลเวลตันนะครับแต่ว่าผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างทุกคนลืมบอกสิ่งสำคัญไป คือมันมีโอกาสได้ไก่พิการด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่เจอเลยสักตัวนะทุกคนอาจจะน้อยมากๆอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ตันหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นแมกมานะครับตื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองกดดูไม่ฮาคิ RGB นะ ตื่นไหมแบบเนี้ย แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะตื่นนะ อุ้ย skill ไม่เท่จัดตื่นหรือเปล่าทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจโอเคเรามาดูตัวส่วนของ item นะครับผมก็จะมีบีเซนโตมีบัตตี้ซอสมีคาเวนเดอร์มีมิดไนเบดมีเรนโกคุมีเซเบอร์มีเซตดิตนะครับมีวันโดมียามะโอ้โหทำไมดาวเยอะจังแต่ยังไม่ได้เก็บมาร์ทนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคุริด้วยวิม ID 10 บาทแก อ๋อก็มีผลสั่นสะเทือนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว10 บาทมีกระจกด้วย10 บาทมีกระจกด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยโอเคไปดูกัน ID ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับใครอยากได้ ID ไหนก็ผมจะสุ่มแจกในคอมเมนต์ที่น่ารักแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์ขอนะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ID ที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวส่วนของไอเทมเหมือนว่า ID นี้จะมีเคียวนะครับผมเลนโกคุเซเบอร์สไปกี้ไทเดนบิสโตมิเนเบะมีโพ V1 ด้วยนะครับแหมเอาไปทำโพ V2 ได้เลยมีดาบยามะนะครับมีคาบูชะมีผ้าคลุมคาตาคุริด้วยนะครับแล้วก็อู้ มีผลแดง2ผลนะคะจะเป็น อุ๊ยกล้องดับกล้องดับจ้าในขณะนี้ผมก็ได้ทำการกล้องดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบตกล้องหมดเฉยเลยอีเวนทุกคนตอนนี้จะบอกว่ากล้องแบตหมดนะครับเดี๋ยวผมคงจะได้ยินแต่เสียงแล้วก็ไม่เห็นหน้าผมนะครับไม่เป็นไรเนาะ <laughs> หรือถ้าเป็นก็คอมเมนต์บอกละกันคลิปหน้าจะได้ซีเรียสมากกว่านี้นะครับแต่ถ้าไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไรนะโอเคมาเปิดฮาคินะครับเนาะ RGB นะครับผมโหดีว่ะได้ Shadow Vision โอ้โหผล Shadow ก็ค่อนข้างดุเดือดนะครับผมเห็นเขา PVP กันดีอยู่รีวิวตังนิดนึงมี 5 ล้านเบลีแล้วก็ fragment อยู่ 20,000 fragment นะครับแล้วก็มีผลพาวผล portal ผล spider ผล barrier ด้วยอู้แล้วก็มีกระจกอีกแล้วแก ไก่ตัน 10 บาท มึงมีกระจกด้วย มึงจะเวอร์ไปไหมพวก Hello what's up guys Are you ready แล้วก็เดี๋ยวนะ ได้แม็กมาอีกแล้วว่ะ ทุกคน น่าจะเป็นแม็กมาตื่นอีกแล้วนะครับ อันนี้นะ ชัวร์ป้าป้าว่าเป็นแม็กมาตื่น เดี๋ยวเราไปดู ID ที่ 3 กันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอดีที่ 3 ครับผม แล้ววันนี้เรามาดูเงิน fragment ตอนนี้มีเงินอยู่ 7 ล้านเบลลี่ fragment 18,000ใช้หมัด God Human 6หมัดครบผลแม็กมา น่าจะตื่นครบทุก skill มั้งไม่รู้จำไม่ได้
อุ้ย ไม่แอบเสียงแล้วเจ็บคอ แล้วก็ใช้ Serpent Bow ด้วยนะครับเนี่ยเออ item อู้เดี๋ยวนะมีเคียวอีกแล้วนะครับทุกคนเคียว regen นะ แล้วก็มีดาบยามะ มี saber มี Spiky Trident ไบซินโต Midnight Blade โพ V1 วูโพ V1 อีกแล้ว แล้วก็มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับ ID นี้ no ผลแดง มีกระจกเหมือนเดิมหุยโคตรดีเอาต่อไป โอเคและนี่ก็คือ ID ที่ 4 นะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น6หมัดครบเหมือนเดิมนะครับปลดล็อกครบทุก skill แล้วด้วย นี่ ครบทุก skill ของแท้ และรู้สึกว่าจะเป็นมืดตื่นนะครับ ผลมืดตื่นทุก skill ของแท้เช่นกัน แล้วก็มีปืนยิงพิษด้วยนะครับ ปืนพิษอะเออ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันอันเนี้ย มีเงินอยู่ 4 ล้านเบลี fragment อยู่ 18,000เลเวลตัน item โอ้ อันนี้ไม่มีเคียวนะครับ ไม่เป็นไรบีเซนโต Midnight Blade เลนโกคุ saber แซดดิดยามะ มีผ้าคลุมคาตาคุริเหมือนเดิม ส่วนผลปีศาจมีผลเวนอมด้วยนะครับ แล้วก็มีผลพระบุตดา ผลแมกมาผลแสงผลมืด มีกระจกอีกเช่นเคย โหเวอร์อะต่อไป และนี่ก็จะเป็น ID สุดท้ายก่อนที่เราจะต้องจากกันแล้วนะครับ โอ้โห ไม่อยากให้คลิปนี้จบเลยว่ะ ใครดูจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ มา เริ่มกันเลย มีเงินอยู่ 8 ล้านเบลี fragment อยู่ 21,000 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ God Human โหด 6 หมัดครบเลย แล้วก็ mastery max แล้วด้วย ว้าวให้เป็นทรายนะครับ และน่าจะเป็นสายตื่นครบอู้ทำไมทรายมันอลังการจังเลยวะ เฮ้ย ผลทรายอลังการขนาดนี้เลยเหรอ Serpent Bow ด้วยนะครับเหมือนไก่ตันเซตนี้จะชอบ Serpent Bow นะเนี่ย มาดูตัวส่วนของ item กันต่อเลยนะครับเดี๋ยว regen ก็มาบีเซนโตบัตตี้ซอสมิเดเบตเลนโกคุเซเบอร์ชิซุยสไปกี้เทเดนยามะ โอ้มีคาบูชะด้วยนะครับ แล้วก็ตีมีผ้าคลุมคาตาคุริ มีเวนโดฟามิงโกด้วย ส่วนผลนะครับก็จะมีผลพาวผล spider ผล barrier rubber แสง แล้วก็ที่เหลือก็จะเกลือๆหน่อยนะฮะดูเอาเอง แล้วก็มีกระจกอีกแล้ว ว้าว กระจก กระจกอีกแล้ว กระจกอีกแล้วครับผมฮาคิ not RGB นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อุ๊ยเดี๋ยวนะ มีหูกระต่ายด้วยนะครับ นี่เผ่ามิงหรือเปล่า <laughs> เผ่ามิงหรือเปล่า โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครดูจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับทุกคนไปก่อนนะครับ bye bye คิดว่าคลิปนี้น่าจะต้องตัดนานอีกแล้วแน่เลย <laughs> ยังไงอย่าลืมมาใช้บริการ Happy Store แล้วก็อย่าลืมไปกด game pass ที่ Bubble Shop ด้วยนะครับ บริการโคตรดีโคตรดีโคตรดี โอเค เราก็จะมาแจกคูปองในเว็บกันเลยนะทุกคน อันดับแรกเนี่ยก็สมัครสมาชิกเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วกดคำว่าแลกคูปองได้เลยนะ แล้วก็จะมีให้ใส่รหัสคูปองอย่างนี้เลยสำหรับคูปองนะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยเว้ยทุกคน NFYTX Happy Store นะครับ เดี๋ยวลองกดแลกคูปองไปเลยนี่ ก็จะได้มาแบบนี้5 point แบบฟรีๆไปเลยนะครับทุกคน เอาไปใช้กันได้เลย